สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ นี้มานำเสนอเครื่องตัดหญ้า มากีต้าแท้ครับ 411 มากีต้าแท้ครับ 411 ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับโรบินเลยครับ นะฮะ ตัวแท้เลยครับ ก้านแท้ครับ 411 คาบูมิคุนิเลยนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูครับ ฟังเสียงดูครับ ตัวนี้จะแถม ใบมีดและสายสะพายให้ครับ นะครับ เสียงดีเลยครับ นะฮะดูรอบๆเลยครับ สวยใสเลยครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ ตัวนี้ 4,500 ครับ นะครับเดินเบาได้ดีเลยครับแถมใบมีดและสายสะพายให้ใหม่เลยนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ ตู่เชียงใหม่ครับ 0845014510 ครับ นะฮะเดินเบาได้ดีเลยครับ RBC 411 ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ